เครื่องเชื่อมเลเซอร์ 1,500 วัตต์จากแบรนด์ KOVET เชื่อมง่ายมาก คนเชื่อมไม่เป็นก็เชื่อมได้แน่นอนค่ะ เป็นตู้เชื่อมที่ทำได้หลายอย่างมาก ทั้งเชื่อมตัดขัดล้างได้หมดเลยค่ะ เชื่อมเหล็ก เชื่อมสแตนเลส เชื่อมอลูมิเนียม สำหรับงานตัดตัดได้สูงสุดถึง 4 มิลเลยนะคะ สามารถที่จะล้างแนวเชื่อมก็ได้ หรือเอาไว้ลอกสีลอกสนิมก็ทำได้ค่ะ โอ้โห ใช้งานง่ายมากจริงๆ ทำให้งานเชื่อมเป็นเรื่องง่ายไปเลย เดี๋ยวพามาดูตอนล้างแนวเชื่อมกันค่ะ
นี่จะล้างแล้วนะ
ล้างรอยเชื่อมได้สะอาดแล้วก็รวดเร็วมากเลยค่ะ คือเราเชื่อมเสร็จแล้วก็สามารถล้างรอยเชื่อมได้ต่อเลย สะดวกสบายไม่ต้องใช้น้ำยาเอาไว้ล้างรอยเชื่อมที่ต้องทาแล้วทิ้งไว้นานๆค่อยเช็ดออก
อันนี้ก็คือเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ล้างเลยนะ เห็นความแตกต่าง เห็นความแตกต่างเลยนะ ล้างกับไม่ล้าง นี่เราจะต้องถอดหัวออกด้วยนะคะ อันนี้เราจะไปลอกสีลอกสนิมนะคะ ก็ถอดหัวออกแล้วก็มีการตั้งค่าที่หน้าจอเป็นแบบจอสัมผัส โอ้มันเป็นรอยแบบนั้นนะทุกคน
ชัดๆอีก
เดี๋ยวชัดๆอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะ มันคล้ายๆแสงเลเซอร์เนาะ
ใช่เป็นการส่งลำแสงเลเซอร์ไปเผาเนื้อสีเนื้อสนิมออกครับ
เนี่ยมันก็จะเผาสีกับเนื้อสนิมออกเลยนะคะ
และบูธ KOVET เขาก็ยังมีตู้เชื่อมอีกหลายรุ่นเลยค่ะ
บูธ KOVET พามานะครับคือเครื่องเชื่อมไฟฟ้า ARC 251C ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ในของ KOVET เลยในการเชื่อมไฟฟ้าในไฟเฟสเดียวนะครับแล้วก็จะมีเครื่องคัต 40 แอร์ตัวนี้จะไม่ต้องเอาปั๊มลมไปเลยนะครับที่หน้างานไม่ต้องแบกให้เมื่อยเอาตัวนี้ไปตัวเดียวตัดได้สบายเลยครับแล้วก็จะเป็นเครื่องเชื่อม MIG เป็นรุ่น DIY ของเรานะครับที่ครบจบเลยเครื่องเดียวคือเชื่อมได้ทั้ง ใช้แก๊สไม่ใช้แก๊สลิฟติกไฟฟ้าคือเรียกว่าครบจบเลย แล้วก็จะเป็นทางรุ่นใหญ่ของ KOVET เลยครับคือเครื่องเชื่อมเลเซอร์ 1,500 วัตต์ตัวนี้
และถ้าหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับช่างฝ้ายได้เลยค่ะ หรืออยากให้เรารีวิวตู้เชื่อม KOVET รุ่นไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวไว้ให้ค่ะ ตู้เชื่อม KOVET มีจำหน่ายแล้วที่ฝ้ายการช่าง